สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุกคนโตคำมาได้เวลาออกทำมาหากินค่ะ จะได้ออกไปบ้านรอบนี้พุ่นเรียบนี้ แม่สาพระจะได้โง่ขึ้นมา วันที่สองพุ่นเด้พี่น้องจนสิได้มาบ้านบ้านนี่ เก็บของขึ้นรถนะครับมันก็สิอ่างในจักหน่อย นั่นน่ะอีเป็ดข่อยกับว่าท่านเอาขึ้นอยู่
ก็ไปนั่งถามพี่ยังเหลียวก็คือไม่เอาว่าเดี๋ยวเรียกแค่
มาแล้ว <coughs> ของก็สิประมาณนี้พี่น้อง
จงสมองไว้ใส่
แต่ในประท่านอันนี้นี่ประท่านเบิร์ดนี่ต้องไปซื้อของมาขายอีก
ฉันไม่ของ
เหลือน้ำโครก น้ำโครกน้ำเปล่ายังไม่ได้เลย ก็สิยัดเป็นสินะพี่น้องว่าไม่รถหกล้อ
คิดแตกระเบิดของมึงมึงมันจับออกคืน
อันนั้นคันบ่เอาไปกันก็บ่มีหมองนอน ให้เขาไปเขาก็สิบ่มีหมองนอนหมองหยัง
อันนี้มาตั้งนี่
ปูนอน
ไอ้น้ำโคกนั่นนั่นนั่นนี่คือนี่เต็มแล้วเพราะ
มืดแล้ว เรียบร้อยแล้วเดินทางสี่ชีวิตนะคะอันถามหาอีหอยอีหอยมันล่าเด้อสำหรับคนมาถามหามื้อเช้านี่ว่าอัน อันปามี่ไปไหนไม่เห็นมากินข้าวด้วยมันล่าเด้อพี่น้องมันราราราปามี่รา ปามี่ล่า สองสามมือกลับบ้าน เออเพื่อนบ้านตื่นไป
ถ้าเขาจะคล้องลูกคนจะเอิ้นเพื่อนบ้านที่สูดเพื่อนบ้านเอิ้น
ลูกแม่ลูกแม่ สวยแล้วคำพี่น้องบรรยากาศอยู่สารคามตอนนี้สี่โมงแรง รู้สึกว่าจะมี คือจังมีฝนจะฝนสิตก น่าจะตกนะคะ บักแตงโมกลับมารอบหน้าบักแตงโมหน่อยนี่ก็จะได้พากินพอดีค่ะ เอาอันนั้นคนมาคือมาเบิ้งเลขในบักแตงโมให้แน่เอาเบิ้งเบิ้ง
มันหน่อยหน่อยมันก็ใหญ่มันแก้มกระโดด
เอาเอาเห็นบ่เห็นบ่เอามันคือศูนย์สามคือเลขสามตัวนี้ มันเป็นตั้งเป็นลายมันเป็นจังสี่ติ เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอา หาเราคนมาเบิ้งเลขแน่ไหมหามันหามันมาให้เลขให้โศกพอนะ
ป้าตามมานี่ป้านี่เป็นหน่วยนี่เยียบ
วะ
เยี่ยมใหญ่นะ
หญ้าก็เต็มเดินหญ้าอยู่
ว่าบอกนี่มันว่ามาไกลไปกูก็ลืมตัดตะไบให้มันออกก็ยัง
ไป